สวัสดีค่ะทุกคน ใครเป็นสาวกดิสนีย์บ้างเอ่ย วันนี้เราจะมารีวิวกล่องสุ่มตัวร้ายจากดิสนีย์ค่ะ มีให้สะสมกันทั้งหมด 6 แบบนะคะ มี Evil Queen Maleficent Evil Witch Queen of Heart Cruella de Vil และสุดท้าย Ursula ค่ะ เรามาเริ่มแกะกันเลย ครั้งที่แล้วมีคนพูดกันเยอะเลยนะคะ ว่าซื้อยกเซตยังไงก็ต้องได้ครบ ซึ่งเราว่ามันก็น่าจะจริงแหละค่ะ แต่เพื่อความตื่นเต้นเราก็ยังจะอยากลุ้นอยู่ดีสำหรับเซตนี้ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วย ตัวละคร เหรียญ แล้วก็การ์ดเหมือนเดิมเลยค่ะ และในกล่องแรกนี้เราก็ได้เป็น Evil Witch ค่ะ เป็นแม่มดใจร้ายจากเรื่อง Snow White นะคะ อยากจะบอกว่าตอนเด็กๆที่เราดูเนี่ยเรากลัวแม่มดตัวนี้มากเลยค่ะ ช่วงนั้นเราก็เลยกลัวคุณยายหลายๆคนไปเลยค่ะ พวกเรื่อง detail แล้วก็รายละเอียดต่างๆมินิโซไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยค่ะ วัสดุไม่กองแกงแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่กล่องที่ 2 เลยค่ะ ถึงจะรู้ว่าจะได้ครบ 6 ตัวแต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ดี และในกล่องนี้เราก็ได้เป็นเออร์ซูล่าจาก The Little Mermaid ค่ะ ไม่ค่อยแน่ใจว่าเราเข้าใจถูกไหม แต่คิดว่าเออร์ซูล่าน่าจะเป็นปลาหมึกยักษ์หรือเปล่านะ บนไหล่ของเออร์ซูล่ามีปลาไหลไฟฟ้า 2 ตัวที่เป็นลูกน้องของเธอด้วยค่ะ บูบี้ที่น่าสงสารของแม่ สีเสียแล้ว มีใครจำบทพูดตรงนี้ได้บ้างคะ และมาต่อกันที่กล่องที่ 3 กันเลยค่ะ และสำหรับในกล่องนี้นะคะ เราก็ได้ออกมาเป็น Cruella de Vil จาก 101 Dalmatian ค่ะ กล่องนี้จะค่อนข้างแตกต่างจากกล่องอื่นๆนะคะ เพราะว่า Cruella โดนห่อมาในถุงพลาสติกแบบนี้ค่ะ
ทำไมเป็นตัวเดียวที่มีถุงพลาสติกห่อมา อ๋อ มีฐานมาให้ด้วย
อาจจะเพราะความผอมเพรียวของครูเอลล่าก็เลยทำให้เธอยืนด้วยตัวเองไม่ได้ค่ะ ต้องมีฐานมาให้เธอยืนแบบนี้ กระเป๋าสามารถขยับได้ด้วยค่ะ กล่องถัดไปจะได้เป็นตัวอะไรกันนะยังเหลืออีก 3 ตัวค่ะที่เรายังไม่ได้มาแกะกันต่อเลย และสำหรับในกล่องนี้เราก็ได้ออกมาเป็น Queen of Hearts จาก Alice in Wonderland ค่ะ ส่วนตัวเราจะเรียกว่าราชินีแดงนะคะ เพราะว่าทุกอย่างรอบตัวเธอเป็นสีแดงหมดเลยค่ะ ราชินีแดงก็ถูกห่อมาในถุงพลาสติกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเธอเอาหัวใจดวงน้อยๆมาด้วยค่ะ มันคือคทานั่นเองค่ะ เสียบใส่ลงไปในมือได้แบบนี้เลยค่ะ น่ารักมากๆเลย Alice in Wonderland ก็เป็นอีกหนึ่งการ์ตูนที่เราค่อนข้างชอบมากๆเลยค่ะ แล้วทุกคนล่ะชอบเรื่องไหนกัน กล่องถัดมานี้เราก็ได้เป็นคุณแม่มาลีหรือว่ามาลีฟิเซนต์จาก Sleeping Beauty นั่นเองค่ะ อยากจะบอกว่าภาคคนแสดงเนี่ยคุณแม่สวยมากสำหรับตัวนี้ก็มีกิมมิคเล็กๆ ก็คือคทาสามารถดึงออกมาได้นะคะ แต่อย่าไปขโมยของแกเลยค่ะ เดี๋ยวแกจะโกรธเอา ทั้งสีสันแล้วก็ detail เนี่ยสวยงามมากๆ เหมาะแก่การสะสมสุดๆเลยค่ะ และในกล่องสุดท้ายนี้นะคะ เราก็เหลือแค่ตัวเดียวแล้วค่ะที่เรายังไม่ได้ นั่นก็คือราชินีหรือว่าแม่มดใจร้ายจากเรื่อง Snow White นั่นแหละค่ะ เป็นคนเดียวกันกับแม่มดใจร้ายเลย แต่ว่าอันนี้เป็นร่างราชินีค่ะ กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภีประโยคนี้จำขึ้นใจเลยค่ะ และนี่ก็คือตัวละครทั้งหมดจากกล่องสุ่มเซตนี้นะคะ ใครที่เป็นสาวกดิสนีย์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ที่มินิโซเลยนะคะ